อ้าวสถานการณ์ของตลาดเหงาเหงา
อืม
วันนี้ก็ลบออกมาเล็กๆ 2.5 ณ ขณะนี้หรือว่า 0.18% ครับ ให้พี่อาทิตย์เล่าบรรยากาศของตลาดหุ้นไทยหน่อยดีกว่าว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยใดๆณขณะนี้ฮะ
ค่ะ
ก็ช่วงนี้นะครับเมื่อวานตัวมูลค่าการซื้อขายก็ยังต่ำกว่า 30,000 นะครับก็เป็นผลกระทบเป็น
ค่ะ
side effect จากที่ตลาดหุ้นต่างประเทศนี้ยังปิดทำการกันอยู่นะครับเมื่อวานก็เป็นเทศกาลอีสเตอร์ของฝั่ง ฮั่งเส็งเขานะครับแล้วก็ฝั่งยุโรปด้วยนะครับแต่ว่าภาพของวันนี้นะครับคิดว่ามูลค่าการซื้อขายโดยรวมเนี่ยน่าจะกลับสู่ภาวะปกติก็คือเกิน
ค่ะ
30,000 ล้านขึ้นนั่นแหละ นะครับเพียงแต่ว่าตัวบรรยากาศการลงทุนในช่วงเปิดตลาดช่วงเช้านี้อาจจะยังไม่ได้แบบคึกคักมากนะครับไม่ได้คึกคักมากนะครับส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะ คนไปวิตกกังวลในเรื่องของค่าเงินบาทนะครับที่มันอ่อนค่าเนี่ยทะลุ นะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะฮะ
35.6 แล้วฮะ เอ้ย30
36 บาท 60 สตางค์
36
นะครับก็อ่อนค่ามากที่สุดในรอบเกือบ ครึ่งปี นะครับตรงนี้คนก็กลัวว่าเอ๊ะมันจะ ไปกดดันให้ฟลอร์เนี่ยไหลออกหรือเปล่านะครับก็เลยทำให้ภาพในช่วงเช้าเนี่ยอาจจะอยู่อ่อนแรงสักนิดหนึ่งในส่วนของ SET Index ครับอันนี้ภาพขึ้นใช่ไหมครับ
ขึ้นเรียบร้อยครับ
ขึ้นค่ะ
โอเคครับ นะครับ
เป็นยังไงฮะ
แต่ถึงอย่างไรก็ดีนะคุณมงคลแสบผมก็ยังมองภาพโดยรวมยังเป็นบวกอยู่นะในสัปดาห์นี้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยนะครับ ยังมองภาพว่า SET Index ยังมีโอกาสที่จะขึ้นไป test 1,400นะครับหลายท่านก็จะสงสัยว่าตลาดมันดูไม่ดีเลยยังมองบวกอีกนะมันมีหลายเรื่องที่ผมมองบวกนะหนึ่งก็คือในเรื่องของดุลบัญชีเดินสะพัด ของไทยเนี่ยมันพลิกกลับมาเกินดุลแล้ว นะครับ 2,000 ล้านเหรียญในเดือน กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อืม
2นะครับ สัปดาห์นี้เราจะมีการผ่านร่างพรบงบประมาณปี 67 จริงๆผ่านมาแล้วในเรื่องของสภาแต่เราจะนำขึ้นทูลเกล้าแล้วก็ประกาศใช้เป็นกฎหมายเนี่ยถ้าตามไทม์ไลน์เดิมเนี่ยคือวันพรุ่งนี้ นะครับ3เนี่ยเราจะเข้าสู่ช่วง preview งบ ซึ่งกลุ่มแรกที่จะทำการ preview คือกลุ่มธนาคาร โดยภาพรวมแล้วโตดีทั้ง
อืม
Q on Q และ Year on Year นะครับโตดีทั้ง Q on Q และ Year on Year ไม่น่ากังวลนะครับวันนี้กลุ่มธนาคารอาจจะมีแรงขายลงมาบ้างคนอาจจะไปวิตกกังวลในเรื่องของ ข่าวที่เกี่ยวกับผู้รับเหมารายใหญ่ถูกไหมฮะแต่ผมเชื่อว่า ประเด็นลบต่างๆเนี่ยมัน price in ตรงนี้ไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็4เลยเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวเลขกิจกรรมภาคการผลิตของทั้งโลกที่มันกลับมาฟื้นเนี่ย ตรงนี้มันจะผลักดันให้กลุ่มธุรกิจน้ำมันหรือว่า commodity เนี่ยมันดูน่าสนใจ นะครับเพราะฉะนั้น4เรื่องนี้ผมว่า น่าจะพอทำให้ SET Index ในสัปดาห์นี้ยังมีโอกาสขึ้นนั่นหมายความว่ายังไงนะครับนั่นหมายความว่าการอ่อนตัวลงของดัชนีในช่วงนี้ยังมองเป็นโอกาสในการซื้อในการสะสมครับคุณมนต์คุณแสบครับ
ค่ะ
อืมครับผมอ่ะฮะ จุดไหนอย่างไรดีฮะในการซื้อสะสมเอาเชิงของอินเด็กก่อนครับ
แนวรับเนี่ยนะครับแนวรับผมมองไว้ที่1375นะครับสำหรับวันนี้นะครับ1375นะครับหรือเอาอยู่ในกรอบแล้วกันนะเพื่อมัน play safe นะครับก็คือ1370 1375นะครับเป็นกรอบแนวรับของวันนี้ครับ
ครับผมอ่ะ
ในการซื้อสะสม
ครับผมแนวต้านนะฮะด้านบนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ
แนวต้าน1385ครับยังมองไม่ไกลครับคุณมนต์คุณแสบครับวันนี้อาจจะเป็นลักษณะแบบการ
ค่ะ
sideway นะครับโดยมีกลุ่มธุรกิจน้ำมันปิโตรเป็นตัวผลักดันเป็นตัวหนุนเก็งกำไรได้ในกลุ่มที่เป็นพวกที่ได้ประโยชน์จากค่าเงินบาทอ่อนค่านะครับแต่มันจะมีกลุ่มที่ sensitive กับดอกเบี้ยเนี่ยคอยกด นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลัวในเรื่องของ flow ต่างชาติที่ไหลออกเนี่ยอาจจะทำให้มูลค่าการซื้อขายโดยรวมอาจจะยังไม่ได้คึกคักมากหรืออาจจะทำให้ไซส์ ที่จะปรับขึ้นเนี่ย upside ยังจำกัดอยู่แค่1385ครับในวันนี้ครับ
ครับผมอ่ะนะฮะทีนี้เนี่ยถามพี่อาทิตย์เงินเนี่ยมันกำลังจะหมุนมา <laughs> พี่อาทิตย์นะฮะ ไม่แน่ใจว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันจะมีผลตอบรับในเชิงบวกกับงบประมาณที่จะใส่เข้ามาไหมฮะพี่อาทิตย์
ครับ โอเคนะครับแน่นอนในเรื่องของเงินกำลังจะหมุนมาเนี่ยครับถ้าเป็นเงินในประเทศเนี่ยนะครับมันต้องใช้เวลานะมันต้องใช้เวลานะครับสมมุติว่าเงินงบประมาณที่กำลังจะใส่เข้ามาเนี่ยนะครับสมมุติว่าเบิกจ่ายได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ มันจะมีในเรื่องของ sentiment มาก่อน นะครับส่วนเม็ดเงินที่มันจะเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจจริงๆอาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆเนี่ย1ไตรมาส นะครับก็อาจจะเห็นผลชัดเจนเนี่ยในช่วงไตรมาสที่3ไตรมาสที่4นะครับมันถึงจะส่งผลบวกต่อ GDP นะครับ ซึ่ง ในมุมผมมองเป็นบวก ในเรื่องของงบประมาณรัฐที่กำลังจะเบิกเข้ามานะครับเพราะว่าเขามีเวลาเบิกจ่ายกันจริงๆเนี่ยแค่6เดือน นะฮะบนเม็ดเงินเนี่ยอย่างน้อยๆมีประมาณสัก 1.8 ล้านล้าน จากยอดเต็ม 3.4 ล้านล้านนะครับแต่ 3.4 ล้านล้านเนี่ยเข้าใจว่าเขามีการทยอยเบิกจ่ายไปแล้วบางส่วนที่เป็นพวกเงินเดือนข้าราชการต่างๆแต่ถ้าเงินลงทุนในโครงการขนาดใหญ่เนี่ยนะครับมันจะออกมาต่อจากนี้นะครับเพราะฉะนั้นในมุมของเม็ดเงินตรงนี้ผมให้น้ำหนักฝั่งบวก นะครับให้น้ำหนักฝั่งบวกแต่หุ้นมันจะขึ้นไม่แรงถ้าไม่มีเงินใหม่จากต่างประเทศเข้ามาเพราะฉะนั้นเรากำลังรอเม็ดเงินใหม่ เม็ดเงินลงทุนใหม่จากต่างประเทศ นะครับที่จะเข้ามาถามว่ามันมีโอกาสเข้ามาไหมเมื่อกี้ที่ผมบอกไปข้อ1ก็คือดุลบัญชีเดินสะพัดที่มันเป็นบวกเนี่ยมันกำลังบอกว่ากระแสของเงินเนี่ยมันกำลังจะไหลเข้าประเทศไทยนะครับผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าเงินฝรั่งก็น่าจะไหลเข้ามาบ้านเราด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในมุมของ
อืม
flow เนี่ยผมยังให้น้ำหนักฝั่งบวกครับเลยมองภาพของ SET Index เนี่ยจะเป็นลักษณะของการ sideway up มากกว่าที่จะปรับลงไปหลุด 1350 ครับ
อืมครับผมอ่ะฮะในเชิงของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าไม่ได้กังวลมากใช่ไหมพี่อาทิตย์
ค่ะ
ไม่ได้กังวลครับเพราะว่าอย่าลืมว่าตัวค่าเงินบาทอ่อนค่าเนี่ยหลายคนอาจจะกลัวว่ามันเป็น flow ไหลออกแต่อย่าลืมนะครับว่าอีกมุมนึงเนี่ยมันคือดอลลาร์มันแข็งค่าขึ้นถูกไหมครับ
อืม
นี่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตัวเทียบมันแข็งค่าขึ้นเนี่ยเราอยู่เฉยๆเนี่ยเราก็อ่อนของเราอยู่แล้วโดยที่ flow ไม่ต้องออก
อืมครับ
นะครับ flow ไม่ต้องไหลออกนะแต่เขาแข็งขึ้นมาเนี่ยเราก็อ่อนของเราอยู่แล้วทำไมเขาถึงแข็งเขาถึงแข็งขึ้นมาเพราะว่าเมื่อคืนนี้ตัวเลข PMI ภาคการผลิตของเขาเนี่ยมันกลับมาขยายตัวเป็นครั้งแรก ในรอบ 17 เดือนถูกไหมครับคนก็เลยกลัวว่าเฮ้ยถ้าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกามันดีแบบนี้เฟดมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลดดอกเบี้ยเร็วนี้นะครับเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยช้าอ่ะพอเฟดลดดอกเบี้ยช้าก็แสดงว่าดอกเบี้ยเขายังสูงอยู่ที่ 5% เหมือนเดิมเงินมันก็เลยไหลกลับ จากที่ไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆก็ไหลกลับมาซื้อดอลลาร์เหมือนเดิมมันก็เลยทำให้ค่าเงินดอลลาร์นี่แข็งพอค่าเงินดอลลาร์มันแข็งบาทมันอยู่เฉยๆมันก็อ่อนของมันอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้น
อืม
ประเด็นในเรื่องของค่าเงินบาทอ่อนค่าผมก็เลยไม่ได้กังวลเท่าไหร่ครับ
ครับผมอ่ะนะฮะทีนี้ไปที่หุ้นที่น่าสนใจดีกว่าครับพี่อาทิตย์ครับ
แน่นอนวันนี้มันภาพมันหนีจากกลุ่มนี้ไม่ได้นะครับก็คือตัวกลุ่มน้ำมันหรือว่า commodity นะครับที่เราอิงบน PMI ภาคการผลิตของโลกที่มันฟื้นตัวขึ้นมาซึ่งเมื่อวานนี้จีนประเทศเศรษฐกิจใหญ่อันดับ2ของโลกประกาศออกมาดีนะครับวันเมื่อคืนนี้เป็นของสหรัฐอเมริกา ผมว่าคืนนี้จะเป็นของทั่วโลกเลยเป็น global PMI นะครับทิศทางน่าจะดีขึ้น นะครับ ทั้งหมดนะครับตรงนี้มันจะส่งผลบวกโดยตรงต่อ sentiment การลงทุนของกลุ่มน้ำมัน นะครับของกลุ่มปิโตรเคมีเราเลยเลือกตัวแรกมาคือตัวปตท.สผ.ครับ
ค่ะ
อืมครับ
นะครับในการเก็งกำไรนะครับแนวรับนะครับ 150 151.5 นะครับ150 151.5 เป็นแนวรับส่วนแนวต้านยึดเส้น200วันตรงนี้ก่อนก็ได้ครับนะครับที่154ครับ
ค่ะ
อืม
155.5 แล้วกันฮะเนี่ยนะครับที่เป็นไฮเดิมของรอบนี้นะฮะใช้เป็นแนวต้านหรือว่าเส้น200วันนั่นแหละครับ
ค่ะ
ครับผมอ่ะนะครับ คือน้ำมันพี่อาทิตย์มองภาพว่าไปต่อใช่ไหม
ยังมีโมเมนตัมไปต่อได้นะครับ
อ่ะครับผมโอเคครับผมไป
น่าจะไปเห็นแถวๆสัก87เหรียญนะครับในรอบนี้นะครับ
ครับผมอ่ะไปดูอีกหนึ่งหุ้นนะครับพี่อาทิตย์ฮะ
ค่ะ
อีกหนึ่งตัวเนี่ยคือปิโตรเคมี นะครับคือปิโตรเคมีตัวเนี้ยนะครับผมว่ามันน่าสนใจในแง่ของ โซนราคาหุ้นที่มันอยู่ในระดับต่ำก็คือ IVL นะครับ
อืม
1คือราคาหุ้นเนี่ยลงมาต่ำมากนะครับ2นี่คือผลประกอบการเนี่ยน่าจะผ่านจุดสูงสุดมาแล้วเพราะว่าเขาตั้ง ด้อยค่าเงินลงทุนที่เขาไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยไปค่อนข้างเยอะในไตรมาสที่4พูดง่ายๆก็คือ เขาเรียกว่าล้างบาก ใส่อะไรที่มันแย่ๆเข้ามาในงบให้หมดใน Q4 เพื่อพร้อมที่จะฟื้นตัวขึ้นมาใน Q1 นะครับนั่นคือในเรื่องของผลประกอบการในเรื่องของ sentiment นะครับแน่นอน PMI การผลิตจีนและสหรัฐอเมริกาที่ฟื้นขึ้นมาทุกคนโฟกัสว่าเฮ้ยกลุ่มปิโตรมันผ่านจุดต่ำสุดมาแล้ว นะครับ 2 ราคาพวก spread และปิโตรเคมีตอนนี้นะครับถ้าเราไปดูเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยที่เป็น PET spread นะฟื้นตัวขึ้นมาทั้งหมดเลย นะฟื้นตัวขึ้นมาทั้งหมดเลยแต่อาจจะยังไม่ได้ขึ้นเยอะนะยังไม่ได้ break even อะไรขึ้นมานะครับแต่มันเห็นสัญญาณของการฟื้นตัวขึ้นมาแล้วเรากำลังจะโฟกัสว่า กลุ่มปิโตรเคมีเนี่ยกำลังจะผ่านจุด bottom มาแล้วนั่นเองนะครับตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องไล่ราคานะครับอาจจะรอย่อลงมาแถวๆ 24.50 บาทนะครับในส่วนของ IVL ในการตั้งรับนะครับแล้วก็แนวต้านแรกนะครับก็จะเป็น high เดิมตรงนี้นะครับ 25.50 บาทนะครับสำหรับตัว IVL ครับผมแล้วก็จะมีแนวต้านใหญ่ๆอยู่ตรงเส้น200วันตรงนี้คือ28 บาทนะครับ
ครับผมอ้าวไปที่คำถามสักหน่อยฮะพี่มนต์ฮะ
ค่ะ คำถามค่ะนอกเหนือจากปตทสผแล้วอย่างตัวปตทล่ะคะคุณอาทิตย์
ปตท.เป็นตัวแม่นะครับตัวนี้เนี่ยยังมีประเด็นกดดันในเรื่องของการปรับโครงสร้างราคาก๊าซซึ่งในระยะแรกเนี่ยเขาจะให้ปตท.เนี่ยเป็นคนแบกรับในเรื่องของการปรับเป็น single pool gas นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ยังมีประเด็นกดดันอยู่ถ้าท่านชอบน้ำมันท่านเล่น pure น้ำมันไปเลยก็คือสผ.ครับถ้าเล่นปตท.นี่มันเป็น
อืม
holding company เพราะฉะนั้นเวลาการปรับขึ้นเนี่ยมันจะช้ากว่านะครับทั้งในแง่ของผลประกอบการและก็ราคาหุ้นครับ
ค่ะ ตัวต่อไป CPO ล่ะคะ นี่ก็ลงเหมือนกัน
CPO นะครับอันนี้ก็ยังมีประเด็นที่การแข่งขันในอุตสาหกรรมมันดูอาจจะรุนแรงขึ้นนะครับหลังจากที่
CPO
CRC เนี่ยนะครับจะส่ง Top Daily เข้ามาลุยตลาดในเรื่องของ ธุรกิจร้านสะดวกซื้อนะครับ point ตรงนี้นะครับมันจะยังคงกดดันภาพของกลุ่มธุรกิจค้าปลีกอยู่ในช่วงสั้นๆนะครับแต่ผมมองว่าการเข้ามาของ Top เองก็ไม่น่าที่จะเขย่าตลาดได้แบบ รุนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับการลงมาของ CPO ตรงนี้อยู่ในโซนแนวรับพอดีนะครับ ถ้าไม่หลุด 54 บาทตรงนี้เนี่ยผมว่ายังกัดฟันถือได้สำหรับนักลงทุนที่มีของอยู่หรือถ้าใครที่รับความเสี่ยงได้หน่อยเนี่ยนะครับก็มองเป็นโอกาสในการเข้ามาสะสมก็ได้นะครับสำหรับตัว CPO ครับ 54 บาทครับเป็นแนวรับครับ
ค่ะขออีกตัวหนึ่งค่ะ BCH ค่ะโรงพยาบาลค่ะ
BCH นะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ยังไม่ได้มีกระแสนะครับความน่าสนใจในส่วนของกลุ่มโรงพยาบาลเข้ามานะครับอยู่ในช่วงของเทศกาลรอมฎอนนะครับมันก็อาจจะทำให้กลุ่มผู้ป่วยจากตะวันออกกลางเนี่ยเข้ามา ทำการรักษาในน้อยลงส่วน BCH อาจจะเน้นในเรื่องของผู้ป่วยในประเทศนะครับ seasonal ของเขาจริงๆจะอยู่ในช่วงไตรมาสที่2ไตรมาสที่3นะครับนักลงทุนนะครับ ถ้าใครไปแบบลงทุนกลางยาวได้ผมว่าช็อตตรงนี้เข้ามาซื้อมาสะสมได้นะครับแต่ถ้าเอาชัวร์เนี่ยอาจจะรอให้เขาขึ้นมายืนเหนือเส้น200วันตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับนักลงทุนนะจะได้ safe หน่อย
ค่ะ
ก็คือประมาณสัก21บาทนะครับแล้วค่อย follow ตามนะครับ21บาทแล้วค่อย follow ตามผมว่าไม่เสียหายอะไรนะครับถ้ายังไม่กลับมายืนเหนือ21บาทผมว่า wait and see ไปก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าใครมีอยู่ถือต่อก็ไม่เสียหายเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าย้ำว่าคุณต้องถือระยะ 6-12 เดือนนะเพราะว่า seasonal ของเขาจริงๆมันอยู่ในช่วงไตรมาสที่3เป็น peak season ของกลุ่มโรงพยาบาลครับ
อ๋อ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม อ่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่อาทิตย์ครับ
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ